เขาขับรถเข้าเกียร์ผิดดูจุดเกิดเหตุก่อนก็แล้วกันแล้วเอาจริงๆดูจากภาพในที่เกิดเหตุด้วยความเคารพหลายคนคิดว่าสาวท้องคนนี้อาจจะเสียชีวิตนะครับนี่คือสภาพรถที่ตกลงไปในบ่อน้ำเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีตรงพื้นที่นี้ก็คือหมู่ 8 บ้านหนองโดนผู้หญิงคนนี้ท้อง 9 เดือนแล้วตอนแรกเขาจะกลับรถโดยการถอยแต่ดันใส่เกียร์เดินหน้าแล้วเหยียบคันเร่งปรากฏว่ารถเสียบตกลงไปในคลองเดชะบุญสาวท้อง 9 เดือนนะครับผู้ชมฮะและเพื่อนที่นั่งมาด้วยเป็นคนจีนรอดตายมันมีภาพกล้องวงจรปิดเป็นวินาทีที่สาวท้อง 9 เดือนไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเป็นยังไง
เป็นภาพกล้องวงจรปิดตอนที่เธอเองเนี่ยเหมือนรอดขึ้นมาได้แล้วก็คือสามีเธอมากับ้สามีนะฮะมากัน2คนแล้วเห็นสภาพเธอก็คือท้องแก่แล้ว
นี่ โอ ย นี่ฮะ
ไม่รู้ว่าเขาได้ไหม พอดีรถหนูตกน้ำอะค่ะรถเก๋งเนี่ยสระตรงเนี้ย พอจะมีเบอร์ยกรถอะไรไหมคะ ใช่ค่ะ ขึ้นไม่ได้ทีว่าหนูออกไม่ได้
ผู้ชมครับถ้าดูภาพตอนที่เธอเดินมานี่เธอยังเดินไม่สะดวกเลยนะฮะ9 เดือนนะฮะแล้วตัวเปียกปอนทั้งคู่โดยคนที่เห็นเหตุการณ์คือพ่อค้าชื่อว่าพี่ถาวรพี่ถาวรบอกว่าเห็นสองผัวเมียเดินตัวเปียกมาแล้วก็บอกว่ามีเบอร์กู้ภัยไหมสุดท้ายน้องจะกลับรถแต่เข้าเกียร์ผิดจากถอยหลังเป็นเดินหน้าตอนนี้ทั้งคู่ปลอดภัยแล้วเนี่ยนะครับมีเสียงของคนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ฮะคุณถาวร
ลองฟังดูหน่อยนะฮะ
ก็เขาเดินไปหาผม ทีแรกผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเห็นแต่ตัวเขาเปียกไปหมด
เขาไปกันกี่คนคะ
ไปกันสองคนครับน่าจะเป็นแฟนเขาอีกคนหนึ่งผู้ชาย ผู้หญิงอะท้องครับมีท้อง
เขาไปบอกคุณพี่ว่าไงมั่งคะ
บอกว่าเขาขับรถตกน้ำ ก็ผมก็เลยถามว่าอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าอยู่ตรงฝั่งทางนี้เลยตลาดมาอีกประมาณสัก200-300 เมตร ผมก็เลยโทรแจ้ง
ทั้งหมดนี้ปลอดภัยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ